ผ่านไปแล้ว10 ปี การเคลื่อนไหวของกองทัพก็เปลี่ยนไป
นี่ ข้ารักษาสัญญาแล้วนะตอนนี้พอหรือยัง เจ้ากล้าดียังไงมาสั่งข้า ข้าทำตามเจ้าแล้ว ออกไป
ท่านเรกิน นี่รายงานครับ ข้าจำเป็นต้องไปที่อื่นสักระยะหนึ่ง
เจ้าว่าอะไรนะ
จักรวรรดิของศัตรูมีบางอย่างเกิดขึ้น ข้าจะต้องไปสืบดู
เข้าใจแล้ว ขอให้เดินทางปลอดภัย เจ้ามีความสำคัญต่อสาธารณรัฐมาก
ครับ เข้าใจแล้ว หลังจากที่ออกมาอย่างนั้น แล้วท่านผู้นั้นก็ไม่กลับมาอีกเลย ผู้คนที่ท่านผู้นั้นพาไปด้วยต่างก็ไม่มีข่าวคราว เงียบหายไปหมด